แต่วันนี้ก็มีคณะลูกศิษย์ ที่ ไฟฟ้านครหลวงวัดเลียบมาร่วมเวียนเทียนด้วย เป็นครั้งแรกชีวิตมาเจอจังหวะอย่างนี้ ถือว่าเป็นวาสนาบารมีบุญวัดป่าบ้านค้ออีกส่วนหนึ่ง <laughs> ก็ไม่แน่ ปีหน้าอาจจะร่วมอีกก็ได้ ถ้าบุญวาสนาทั้งวัดยังมีอยู่ คือว่าจะให้อบรม ให้อุบายธรรมะเป็นอุบายปฏิบัติ พวกเราทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์หลายท่าน หรืออ่านตำรับตำรามาหลายเล่ม ด้วยกัน อุบายการปฏิบัตินั้นอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันไป ไม่มากก็น้อย หรือบางครั้งหรือบางสิ่งบางอย่างก็เหมือนเหมือนกัน ทีนี้การปฏิบัตินั้น มันต้อง มุ่งประเด็นที่สำคัญว่า เราปฏิบัติเพื่ออะไร นี่คือตั้งสมมติฐานขึ้นมาหาคำตอบตัวเองให้ได้ว่า เราปฏิบัตินั้นเพื่ออะไร และหวังอะไรในการปฏิบัตินี้ เมื่อเราตั้งประเด็นถามขึ้นมาตัวเองอย่างนี้ต้องมุ่งประเด็นอีกคำหนึ่งว่าเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริง ในสัจธรรม หรือพูดอย่างแง่หนึ่งว่าเพื่อ บรรลุ ถึงคุณธรรมอันสูงส่งคือพระอริยเจ้า ถ้าเราตั้งความหมายหรือตั้งความหวังไว้อย่างนี้เพื่ออยากรู้จริงเห็นจริงแล้วอย่างนี้ จะทำอย่างไรทีนี้พวกเราทั้งหลายจะปฏิบัติให้ถึงที่ที่เราต้องการ หนึ่งเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรม สองเพื่อรู้ร่วง ถึงมรรคผลนิพพาน หรือพระอริยเจ้าขั้นใดขั้นหนึ่งในชาติที่เรามีชีวิตอยู่ เมื่อเรามีความต้องการอยู่อย่างนี้ เราต้องดูตัวอย่าง ในครั้งพุทธกาลเอาไว้ว่า ในครั้งพุทธกาลนั้น มีผู้บรรลุเป็นพระอริยเจ้า จำนวนมากมายเหลือเกิน นี่ตามประวัติท่านกล่าวไว้ แต่ว่าเรื่องฆราวาสญาติโยมผู้หญิงผู้ชายหรือพระเณรในยุคนั้นสมัยนั้น เมื่อภาวนาปฏิบัติไป เขาก็ได้บรรลุ มรรคผลรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมตามคำสอนที่พระพุทธเจ้าวางเอาไว้ทุกขั้นตอน ดูเสียว่าในครั้งนั้นสมัยนั้น พุทธบริษัทเขาปฏิบัติกันอย่างไร เขายังมีความรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมเหล่านั้น และก็ต้องดูที่ก่อนว่า พระพุทธเจ้า สอนธรรมะแก่พุทธบริษัทในครั้งพุทธกาลก็ดี หรือเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระอริยสาวกทั้งหลาย เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่อบรมธรรมะแก่พุทธบริษัททั้งหลายก็ดี พระองค์อบรมอย่างไรและพระสาวกท่านอบรมพุทธบริษัทอย่างไรคนจึงได้รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมเหล่านั้นได้ง่าย เราต้องหวนระลึกถึงอดีต เพื่อว่าจะมา สังเกตดูว่าในปัจจุบันที่เราทำอยู่นี้เหมือนกันกับครั้งอดีตที่เขาทำกันไหม ถ้า ไม่เหมือนกัน เราก็ต้องปรับปรุงตัวเอง ว่าจะภาวนาปฏิบัติอย่างไรจะให้เหมือนในยุคครั้งพุทธกาลปฏิบัติกัน เพราะในครั้งพุทธกาลนั้น เมื่อท่านเหล่านั้นบรรลุมรรคผลนิพพานไปแล้ว เป็นอย่างไร ยุคนี้สมัยนี้ถ้าพวกเราทั้งหลายปฏิบัติถึงจุดนั้นแล้ว ถ้าได้บรรลุมรรคผลนิพพานจะเหมือนกันกับครั้งพุทธกาลนั่นไหมเหมือนกันทั้งนั้น ขึ้นชื่อว่าพระอริยเจ้าระดับไหน เหมือนกันระดับนั้น เช่นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดา ในครั้งพุทธกาลอย่างไร ในยุคนี้สมัยนี้ถ้าผู้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาก็เหมือนกันมีคุณค่าเท่ากัน หรือผู้จะบรรลุธรรมในครั้งพุทธกาลเป็นพระสกิทาคาก็ดีอนาคาก็ดีหรืออรหันต์ก็ดี ถ้ายุคนี้สมัยนี้มีผู้บรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระสกิทาคาอนาคาอรหันต์ จะเหมือนกันกับครั้งพุทธกาลไหมเหมือนกันทั้งหมด นี่คือว่าตระกูลของพระอริยเจ้า ไม่แตกต่างกัน กิเลสละได้เหมือนกันความรู้เห็นตามเป็นจริงเหมือนกันทั้งหมด ไม่ว่าแต่ยุคนี้ในศาสนาพุทธชื่อว่า สมณโคดมเลย แม้พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆที่ผ่านไปแล้วแต่ว่าโกกุสันโธโกนาคามโนโกตมกตโปเนี่ย ที่ผ่านไปแล้วจำนวนหลายองค์นั้นก็ตาม ท่านเหล่านั้นก็เป็นพระอริยเจ้าในภูมิธรรมอันเดียวกัน คือพระอริยโสดาพระสกิทาคาอนาคาอรหันต์เหมือนกันทั้งหมด ภูมิธรรมของศาสนาพุทธของเรามีคุณค่าเสมอกัน นี่ยุคใดสมัยใดก็ดี ถ้าบรรลุเป็นพระอริยเจ้าแล้วนั่นนะ ความแตกต่างกันไม่มี เหมือนกันกับน้ำตาล ที่มีมาในครั้งอดีต มีรสเป็นอย่างไร ในยุคนี้ถ้าเราได้สัมผัสเข้าไปกับลิ้นเราก็รสอย่างนั้นเหมือนกันไม่แตกต่างกัน นี่ให้เราศึกษา ส่วนหนังสือที่เราอ่านตามตำราต่างๆที่มีอยู่ทั่วๆไปเนี่ย ผู้ที่เขียนหนังสือขึ้นมานั้น รับประกันความถูกต้องได้หรือยังพร้อมแล้วหรือยังว่าหนังสือเขียนมันถูกต้อง หรือเขียนขึ้นมาโดยลำพังตัวเอง หรือเขียนขึ้นมาจากความคิดความเห็นของตัวเอง หรือเขียนขึ้นมาจากว่าความรู้สึกตัวเองเป็นอย่างไรเขียนขึ้นมาอย่างนั้นแล้วก็ตีความหมายกันไป แต่ถ้าพระอริยเจ้าเขียนหนังสือธรรมะ จะเขียนในยุคไหนสมัยใดก็ตามจะเหมือนกันทั้งหมด ไม่แตกต่างกัน ในครั้งพุทธกาล มีพุทธบริษัททั้งหลายไปฟังเทศพระอรหันต์ หลายๆพระองค์ จะไปฟังเทศพระโมคคัลลาก็ดีพระสารีบุตรก็ดีพระ กัจจายนะก็ดีหรือ หลายสิบองค์ก็ดี เมื่อฟังมาแล้วไม่ได้วิจัยวิเคราะห์กันว่าโอนั่นเทศถูกไหมโอในเพศเทศผิดไหม เหมือนโอนั่นเทศไหมไม่วิจัยวิเคราะห์กัน เพราะพระอริยเจ้าท่านเทศธรรมะเหมือนกันทั้งหมด ไม่แตกต่างกัน คนยังไม่ได้วิจารณ์กันว่า เธอเป็นสายไหน สายพระสารีบุตรหรือสายพระโมคคัลลาไม่มีคำว่าสายกัน คือรวมแล้วคือว่าสายของพระอริยเจ้า นี่ ในยุคนี้สมัยนี้ที่ไป ให้เรามาดูว่าข้อวัตรปฏิบัติยุคนี้สมัยนี้ทำกันอย่างไรจะตรงกันกับแนวทางข้างพุทธกาลว่าทำกันไหม หรือพูดง่ายๆแต่ว่าในครั้งพุทธกาล ผู้เอาอาการ32ดังที่เราทั้งหลายได้สวดกันเมื่อกี้นี้ ไปภาวนาปฏิบัติ เขาก็สามารถบรรลุเป็นพระอริยเจ้าได้ แต่ทุกวันนี้ เราก็สวดได้เหมือนกันและก็รู้จักเหมือนกัน แต่เรานำ เอาอาการ32นี้ไปปฏิบัติหรือยัง แต่ถ้าเรานำไปประพฤติปฏิบัติผลก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันกับครั้งพุทธกาล ในครั้งพุทธกาลนั้นเขาไม่ได้สวดเหมือนเราเท่าไรหรอกคือหลักการสวดไม่มี หลักการสวดเรียบเรียงกันมาอย่างนี้เป็นนักปราชญ์เจ้าทั้งหลายเรียบเรียงเอาไว้ให้สวดกัน ในครั้งพุทธกาลเหมือนกับว่าจะไม่ได้สวดกันเลย เพียงไปศึกษาข้อวัดปฏิบัติ มาแล้วก็มาพิจารณา การพิจารณาการ32นั้น พิจารณาเป็นอย่างไร ให้ลงสู่ไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยงของธาตุสี่ ที่มีอยู่เนี่ย ไม่เที่ยงอย่างไร สังขารร่างกายคือธาตุสี่ของเราให้เกิดเป็นทุกข์อย่างไรบ้าง นั่น เขาสังขารร่างกายมาใช้พิจารณาในภาคปฏิบัติ นี่ส่วนหนึ่ง การพิจารณาลงสู่ความไม่เที่ยงแล้วยังพิจารณาลงสู่อสุภะ คือความสกปรกโสโครกของร่างกายแต่ละคนแต่ละคน ให้รู้เห็นว่าสภาพสังขารร่างกายแต่ละคนนั้นเหมือนกันอย่างไรบ้าง คนสวยคนงามอยู่ที่ไหนเขามาพิจารณากันด้วยปัญญาในภาคปฏิบัติของเขา แต่ยุคนี้สมัยนี้ เหมือนกับว่าจะไม่ได้ทำกันเลยเรื่องดังนี้ เพราะอะไรเพราะรู้แล้ว รู้อะไรรู้ตามคำสวดไปนี่แหละ ผมขนเล็บฟันก็ว่ากันไปสวดอย่างไรก็เข้าใจไปอย่างนั้น อันนี้ถูกต้องไม่ถูก ที่เราเข้าใจทุกวันนี้เข้าใจตามคำสวดเฉย ศึกษามาแล้วก็รู้ตามคำที่สวดมาเรียนมาเท่านั้น แต่ไม่เคยนำเอาการ32นี่มาพิจารณามาภาวนาเลย แต่ก็สวด ไหว้พระทั้งวันก็สวดทั้งวันไหว้ทุกครั้งก็สวดทุกครั้งนั่นแหละแต่ไม่เคยนำเอาอาการ32มาปฏิบัติ มาภาวนาเลย เมื่อสวดแล้วก็แล้วกันไปแล้วกันไป ถือว่าตัวเองรู้แล้ว ก็แล้วกันไป ถ้าอย่างนี้มันจะเป็นไม่ใช่เรื่องภาวนาเรื่องการสวดนี่ เขาเราปรับปรุงสมัย เมื่อสวดแล้วสวดไป แต่ก็ต้องนำมาภาวนาอีกส่วนหนึ่ง คือหยิบยกเอาการ32แต่ละอย่างแต่ละอย่างมาวิจัยกันมาวิเคราะห์กัน ให้รู้จริงเห็นจริงตามธาตุขันธ์อย่างแท้จริงด้วยปัญญาของเรา คำว่าวิจัยวิเคราะห์นั้น หมายถึงการพิจารณา หรือการเทปัญญาแยกแยะสังขารร่างกายส่วนต่างๆที่มีอยู่เนี่ย ให้มันชัดเจน อาศัยสมมุติที่เรามีอยู่เนี่ยสมมุติขึ้นมา เราต้องการจะให้เป็นไปลักษณะอย่างไรก็สมมุติสังขารร่างกายให้เป็นไปอย่างนั้น ตัวสมมุติเป็นตัวนำ เป็นตัวนำไปก่อน หรือว่าจินตนาการขึ้นมาก่อนหรือว่านึกขึ้นมาก่อน การนึกขึ้นมาจินตนาการขึ้นมาหรือวาดภาพขึ้นมาเนี่ยก็เป็นตัวนำของปัญญา คือตัวสมมุติ คือรู้จริงเห็นจริงตามสมมุตินี่ก่อนนี่ขั้นพื้นฐาน ถ้าขั้นพื้นฐานตัวนี้ไม่ตั้งไว้แล้วนะปัญญาจะไปอะไรได้ มันต้องสมมุติ ต้องมีจินตนาการ ต้องครุ่นคิด แต่นึกคิดตรึกตรองหรือจินตนาการให้ถูกตามหลักความเป็นจริงของมัน เช่นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกทั้งหมดนั้น จะว่าของไม่เที่ยงไม่เที่ยงอย่างไร จะว่าสิ่งนี้เป็นของสกปรกโสโครกเป็นสิ่งสกปรกโสโครกอย่างไร ก็มาแยกแยะออกมาเป็นส่วนๆ เป็นกองๆเอาไว้ ให้ความละเอียดถ้าว่าโยนิโสมนสิการ ในข้างพุทธกาลเขาเอาร่างกายแต่ละส่วนแต่ละส่วนมาแยกแยะให้เป็นโยนิโส ให้คนอยู่เสมอๆว่า สังขารร่างกายเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ทำบ่อยๆทำบ่อยๆอีกสักวันหนึ่งข้างหน้าหรือเดือนหนึ่งปีหนึ่งข้างหน้า เราทำบ่อยๆแล้วเนี่ยจะเกิดความแยบคาย ความแยบคายขึ้นมาแล้วเนี่ยอะไรเป็นเครื่อง ว่าเกิดความแยบคาย อะไรเป็นเครื่องตัดสินให้ว่าถูกหรือผิด ความหายสงสัยนั่นแหละเป็นเครื่องตัดสินให้ว่าผิดหรือถูก ถ้าหายสงสัยเมื่อไรนั่นแหละคือแยบคายแล้ว เนี่ย ถ้าหายสงสัยเมื่อไรกันเหมือนกับว่าความยึดมั่นถือมั่นต่างๆในธาตุสี่ขันธ์ห้าของเราเป็นอัตตาตัวตนมันก็ถอนตัวเมื่อนั้น มันวางเมื่อนั้น นี่คือว่า เราสร้างญาณรู้ขึ้นมากับใจตัวเองให้ได้ เพราะว่าความรู้คือว่าญาณรู้ของใจนั่นคือว่าญาณทัศนะ ญาณรู้หมายถึงความรู้อย่างลึกซึ้งจากปัญญาของเรา ให้ใจของเรารู้จริงเห็นจริงอย่างนี้ เพราะใจของเรานั้นมีความลุ่มหลงเรื่องอัตตาตัวตนมายาวนานได้เกิน นับชาติไม่ถ้วนประมวลไม่จบตั้งแต่กลับนั่นจนถึงปัจจุบันนี้แต่ยังหลงว่าอัตตาตัวตนอยู่ว่า อันนี้ก็เป็นเราเรื่องของเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราใช้ปัญญาพยายามแยกแยะส่วนต่างๆของร่างกายที่มีอยู่ทั้งหมดนั้นมาเป็นส่วนๆแล้วเนี่ย อัตตาตัวตนก็หมดสภาพไป นี่คือว่า การแยกแยะคือว่าการใช้ปัญญาหรือสมมุติขึ้นมานั่นเอง สมมุติส่วนไหนขึ้นมาก็เพ่งดูด้วยสมมุติไปด้วยพิจารณาไปด้วยนั่นแหละคือว่า ภาวนา เรียกว่าการเจริญวิปัสสนาต้องทำอย่างนี้ นี่คือรูป คือหลักใหญ่ๆในการภาวนาก็มีสองอย่างหนึ่งรูปสองนาม ทั้งสองอย่างนี้มีความสัมพันธ์กันแยกกันไม่ได้ เพราะมันเกี่ยวพันกันสองอย่าง การพิจารณารูปเอาอะไรพิจารณาก็เอานามพิจารณาเนี่ยมันเกี่ยวพันกันตัวนี้นามคือว่าของจิตใจนั่นแหละนามจิตนามใจนั่นแหละ เรื่องของนาม มาพิจารณา หรือจะพิจารณาเรื่องนามอย่างเดียวจะเอาอะไรเป็นหลักฐานนามมาจากอะไรมาจากรูปเนี่ย มันอาศัยสัมพันธ์กันอยู่ขนาดนี้เดี๋ยวนี้เพราะว่ากายอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่นเพราะเรายังมีชีวิตอยู่ อาศัยกันอยู่ต้องพิจารณาทั้งนามทั้งรูป คำมันรูปคนเดียวเนี่ยต้องมันมีมากมายก่ายกองเหลือเกิน สิ่งใดที่เราสัมผัสด้วยตาหูจมูกลิ้นกายของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นรูปขึ้นมาเนี่ย เมื่อสัมผัสมาแล้วเนี่ย ตัวสัมผัสอย่างนี้เรียกว่าเป็นธรรมารมณ์ ตัวธรรมารมณ์ตัวนี้แหละมันจะเป็นนามขึ้นมาแทนที่อีกครั้งหนึ่งคือเป็นผลการเกิดขึ้นจากรูปนั่นเอง ในการสัมผัส มันไปฝังอยู่กับนามส่วนลึกๆส่วนละเอียดเรียกว่าอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นของใจ นี่คือว่าหลักการภาคปฏิบัติ มันต้องฉลาดด้วยการแยกแยะ การตรึกตรองทั้งหมดเนี่ย หมายว่าเสริมสร้างปัญญาให้เราให้มีความฉลาดเฉียบแหลมขึ้น ถ้าเราไม่สร้างปัญญาให้ขึ้นมาให้ฉลาดเฉียบแหลมอยู่เนี่ย เอาปัญญาตัวไหนไปสอนใจ เพราะใจเราเนี่ยมันหลงงมงายกับโลกนี้มานาน มันหลงงมงายกับความรักความยินดีกับรูปเสียงกลิ่นรสกับโลกนี้มานาน ถ้าปัญญาเราไม่ฉลาดเฉียบแหลมจริงๆเหตุผลปัญญาไม่เพียงพอ จะไปสอนใจให้ละถอนไปวางไม่ได้ เพราะสิ่งทั้งหมดในใจไม่เคยสัมผัสมาเลย เดี๋ยวนี้ใจเรามันยังหลงงมงายกับกิเลสตัณหาไปตลอด มันหลงมาตั้งแต่กับนั้นจนถึงกับปัจจุบันนี้ มันยังถือว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นตนอยู่ ไม่ยอมปล่อยวางไม่ยอม สละทิ้ง เพราะสิ่งทั้งหมดนี้เป็นตัวกิเลสตัณหา อบรมสั่งสอนใจมายาวนานเหลือเกินจนเป็นนิสัยจนถึงปัจจุบัน นั่นการภาวนาปฏิบัติเนี่ย เราต้องหาจุดอ่อนของกิเลสเอาไว้ว่า เราจะเข้าทางไหนของกิเลส เพื่อจะบุกเข้าไปถึงใจได้ จะสอนใจอย่างไรอีกใจจะยอมรับจากปัญญานี้อีก นั่นปัญญามันต้องอบรมแต่ว่าความฉลาดเฉียบแหลมต้องให้มันเหนือกิเลสเอาไว้ เพราะว่าตัวกิเลสมันอุบายแยบยล ทำให้คนและสัตว์ในโลกนี้หลงกลเกิดตายกับโลกนี้มายาวนานเพราะมันฉลาด มันสามารถจะกด หัวใจของมวลสัตว์ทั้งหลายเกิดเกิดตายตายกับโลกนี้ จนถึงปัจจุบันนี้หาทางสิ้นสุดไม่ได้ มันฉลาด นี่จะทำอย่างไรทีเนี่ยปัญญาเราจะฉลาด ให้ทัน กลมายาของกิเลสที่มันหลอกใจอยู่เสมอๆนี้ ต้องสร้างปัญญาขึ้นมา เพื่อไปสู้รบขบกัดหรือไปแข่งขันบารมีกันว่าดูซิว่ากิเลสมันจะฉลาดขนาดไหน คมคายขนาดไหน กับปัญญาที่เรามีอยู่เนี่ยใครจะเหนือใคร ถ้าปัญญาเราไม่ดี ไม่ฉลาดพอ ก็ไม่ สามารถจะ พิจารณาได้ให้แยบคาย ใจเรารู้ได้เห็นได้ เพราะความแยบคายทั้งหมดเรื่องของปัญญา เมื่อปัญญาตีแผ่ออกมาตามความจริงทั้งหมดแล้วนี้นั่นใจจะเห็นชัดมากขึ้นมากขึ้น เพราะใจเพราะปัญญาเป็นตัวตีแผ่ความจริงออกมาให้ใจได้รู้ คือตามปกติแล้วใจเราไม่รู้อะไรเลย นั่นการแยกแยะกันพิจารณาทั้งหมดเนี่ยหมายว่าตีแผ่ออกมาให้มันกระจายออกมาเป็นส่วนเล็กส่วนใหญ่เส้นเล็กเส้นใหญ่ออกมาเนี่ยเพื่อให้มันชัดเจนขึ้น เพื่อให้ใจรู้เห็นตามความเป็นจริงได้ชัดเจนขึ้น สิ่งใดเป็นอะไรที่ใจเคยยึดถืออยู่ มาปัญญาก็สอนใจเข้าไปสอนใจเข้าไป ในที่สุดใจก็จะค่อยตามปัญญาเป็นอย่างนี้จริงๆนะ เนี่ยมันค่อยตามมันค่อยตาม ในสุดท้ายก็เชื่อตามปัญญาทั้งหมด จะรู้ตัวว่าตัวเราเนี่ยเคยถูกกิเลสหลอกลวงมาหลายกัปหลายกัลป์มาแล้วจนถึงปัจจุบันนี้เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้หนอพุทโธเอ้ยนี่ลักษณะพุทโธ คือตื่นตัวขึ้นมาขนาดนี้เรียกว่ารู้จริงเห็นจริงตามหลักความเป็นจริง นี่คือว่าภาคปฏิบัติการใช้ปัญญาพิจารณา การพิจารณาในทางมีความแยบคายมาก ด้วยเหตุผลตัวรองรับ อย่าสวดเปล่าๆการสวดเปล่าๆเนี่ยละกิเลสไม่ได้หรอก เพราะการสวดเป็นหลักการ อีกอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง มันขอให้เราทุกคนได้ตระหนึก หรือตระหนักใจว่าการภาวนาปฏิบัติเนี่ยมีหลักปัญญาเป็นตัวประกอบสำคัญที่มากๆแต่เมื่อเราใช้ปัญญาพิจารณาไปพิจารณาไป ถ้ามันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในการค้นคิดติดตองมันจะเอาหยุดไว้ก่อนการใช้ปัญญาพิจารณา ให้กลับเข้ามานึกคำบริกรรมทำสมาธิต่อไป นะ ทีนี้การนึกคำทำบริกรรมทำสมาธินี้ จะทำอย่างไร จุดประเด็นที่สำคัญคือว่าต้องการให้จิตมีความสงบ นี่การทำสมาธิ ส่วนคำบริกรรมนั้นอะไรก็ได้ ใครมีความชำนาญในคำบริกรรมอะไรก็แล้วแต่จะว่าพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้ สัมมาอรหังก็ได้ยุบหนอพองหนอก็ได้ไม่แตกต่างกัน เพราะสิ่งทั้งหมดมีคุณค่าเหมือนกันถ้าจิตสงบได้ เหมือนกันกับอาหารของแต่ละบุคคลที่กินกันอยู่ทุกวันทุกวันนี้ จะไม่เหมือนกันเท่าไหร่ บางคนอาจชอบอาหารอย่างหนึ่ง บางคนชอบจืดๆบางคนชอบเปรี้ยวๆบางคนชอบจัดๆเค็มจัดต่างๆมันแตกต่างกันไป ถึงอาหารนั้นจะไม่เหมือนกันก็ตามไม่ต้องว่ากันเพราะธาตุขันธ์ของคนไม่ เหมือนกัน แต่ตัวสำคัญว่าทุกคนเมื่อกินอาหารแต่ละอย่างมาแล้วมันอยู่กันได้นี่ มีชีวิตแบบ ร่าเริงแจ่มใส ไม่ง่วงเหงาหานอนไม่เหนื่อยไม่รำคาญต่างๆนี่เรียกว่าใช้ได้อาหารนั้น นี่เหมือนกันการภาวนาปฏิบัติโดยคำบริกรรมนั้นอะไรก็แล้วมาแล้วแต่ได้ทั้งนั้น แต่จุดสำคัญคือจิตสงบไหม นั่นแหละจุดนี้ ในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้ายัง ตรัสไว้ในกรรมฐาน40อย่าง มากมายก่ายกองเหลือเกิน คำว่า40อย่างนี่คืออะไร คือคำบริกรรม ที่เรียกว่าอาการ32มันมีกี่อย่างเอาเกสาเกสานี่ก็อย่างหนึ่งโลมาโลมาก็อย่างหนึ่งไล่กันไปดิมันมีกี่อย่าง นี่ก็ว่าการทำสมาธินั้นเป็นอุบายพักใจ พักใจเอาไว้ คือเราไม่ทำเพื่อให้กิเลสหมดไปเพราะการทำสมาธิ เรื่องการทำสมาธิทั้งหมดนั้น ไม่มีคำว่าละกิเลส ละไม่ได้แต่ข่มกิเลสได้ ควรทั้งละมันเป็นเรื่องของปัญญาต่างหาก ผู้จะละจะถอน ในการทำสมาธิก็ต้องทำกันทุกเมื่อทุกวัน เพราะเป็นกำลังอีกอย่างหนึ่งให้แก่ปัญญา นี่อาการ32ที่ว่ามาเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราไปภาวนาเถอะ มีความตั้งใจจริงๆแล้วนะมันจะได้รู้จริงเห็นจริงในชาตินี้เลย ส่วนใหญ่ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะรู้แล้วนะเนี่ย มันรู้ซะก่อนซะ ทั้งไหวปัญญาเรายังไม่คิดเลยมันรู้ซะก่อนคือรู้ตามตำรา ตำราว่ามาอย่างนี้ก็รู้ตามอย่างนี้จริงไม่จริงตามนี้ นี่ก็ว่ารู้จริงตามปริยัติตามตำรา การรู้จริงในปริยัติตามตำรานี้จะไม่เกิดความแยบคายในใจได้อย่าง ใดเลย อยู่เท่าเดิมนี่แหละ นั่นว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ในการปฏิบัติเราจะเอาปริยัติไปตัดสินว่าอันนั้นรู้แล้วไม่ได้ ดูที่ในครั้งพุทธกาล ในยุคนั้นสมัยนั้น พระพุทธเจ้ายังไม่ได้ วางคำสอนพระพุทธเจ้าไว้เลย คือไม่ได้เขียนไว้ตามตำราว่าธรรมะหมวดนั้นเป็นอย่างนั้นธรรมะหมวดนี้เป็นอย่างนี้ ไม่เคยได้พิมพ์แจกพุทธบริษัทเลยในยุคนั้นสมัยนั้น แต่ทำไมคนยุคนั้นจึงบรรลุมรรคผลได้ง่าย เพราะเขาไม่ได้เป็นปรมาสในธรรมะ เขาไม่ได้รูปคำว่าทำบทนั่นเป็นอย่างไรทำบทนี้เป็นอย่างไรผิดหรือถูกอย่างไรเขาไม่ได้คำนึง เมื่อเขาได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าพบลงไปแล้วเขาจะนำไปปฏิบัติอย่างถึงพริกถึงขิงทีเดียว คือเขาไม่มีความลังเลสงสัยอะไรทั้งสิ้น พูดได้ว่าธรรมะปรมาส การรูปคำในธรรมเขาไม่มีเหมือนเรา เขายังบรรลุมรรคผลนิพพานได้ง่าย ส่วนเราทุกวันเป็นธรรมะปรมาสรูปคำอยู่นั่นแหละ ทำบทนั่นใช่ไหมบทนี้ใช่ไหมทำต่ำทำสูงก็ว่ากันไป นี่ก็นักวิจัยธรรมะเป็นธรรมะปรมาสเกิดสงสัยลังเลขึ้นมาว่า ธรรมะบทนั้นเป็นอย่างนี้อาจารย์องค์นี้เขียนเป็นอย่างนี้เกิดลังเลสงสัยขึ้นมาอะไรกันแน่ ถึงจะเขียนธรรมะตัวจริงให้ฟังคอยสงสัยอยู่นั่นแหละว่าจริงไหม คือไม่สามารถจะรับรองเลยว่าอันนี้เป็นจริงเพราะตัวเองไม่เห็นจริงเห็นตัวจริงก็เลยเกิดสงสัยลังเลขึ้นมา นี่ข้อมูลที่รับมาจากหนังสือต่างๆต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ อย่าปักใจเชื่อทีเดียวว่านี่ถูกแล้ว แต่ต้องใช้ปัญญาพิจารณาด้วยเหตุผลเสียก่อน ว่าเหตุผลพอเชื่อถือได้ไหม ถ้าพอเชื่อถือได้เอารับ มาปฏิบัติได้ นี่คือหลักปฏิบัติถ้าเราเข้าใจในแนวทางเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเนี่ยเรื่องง่ายด้วย พยายามตัดคำว่าปรมาสทิ้งให้ออกจากใจให้ได้ฝึกให้ได้ ศีลปัตตปรมาสหรือธรรมะปรมาสต้องฝึกให้ได้ อย่าไปลังเลสงสัยให้มากนะ การวิจัยวิเคราะห์อย่างนี้คือว่าเป็นตัดปรมาสออกจากใจเนี่ยอันนี้แหละเป็นแนวทางที่ตรง ไม่มีอะไรแต่มาข้องคา มาขัดขวางมาปิดบังได้เลย เพราะมันตรงไปแล้ว เหมือนกับลูกศร ที่ปล่อยออกจากแหล่งไปแล้ว ถ้าไม่มีอะไรมาขัดขวางมา กระทบให้มันเสียไปทางอื่นมันก็ตรงถูกเป้าหมายทันที นี่ฉันใด ถ้าความเห็นของเรามันตรงไปแล้วเนี่ย เป็นสมาธิที่ถูกต้องแล้วเนี่ย มันตรงต่อพระ อรรถนิพพานไปเลยอย่างนี้ นี่มันก็ง่ายขึ้นภาวนาปฏิบัติ ท่านขอให้เราทั้งหลายได้สำนึกในการใช้ปัญญาพิจารณาและนึกถึงเรื่องการทำสมาธิไปด้วย แต่การทำสมาธิหรือทำด้วยปัญญานั้นไม่จำเป็นจะทำสมาธิก่อนทุกครั้งไป เพราะเราคนเดียวบางครั้งบางเวลา บางวันมันก็ชอบทำสมาธิก่อนปัญญาหรือบางครั้งมันชอบปัญญาก่อนสมาธิ เราก็ต้องทำภาวนาตามใจชอบของตัวเอง ก็เหมือนธาตุขันธ์เราที่เปลี่ยนแปลงทุกวันนี้แหละ บางวันมันชอบอาหารอย่างนี้ แต่บางวันชอบอาหารอย่างนี้ เราทานอาหารไปทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน วันนี้ทานอย่างนี้วันนั้นทานอย่างนั้นไป วันนี้ชอบหวานวันนี้ชอบเปรี้ยว บางนี้ชอบผลไม้อย่างนั้นไม่เหมือนกัน แต่ก็อยู่กันได้ถึงปัจจุบันนี้เพราะเราเปลี่ยนเสมอๆภาวนาเหมือนกัน การภาวนาปฏิบัติจะทำสมาธิก่อนสมาธิหลังไม่สำคัญให้ทำก็แล้วกัน ทำว่าบางครั้งบางเวลามันชอบใช้ปัญญาพิจารณาทั้งวันทั้งคืนเอาพิจารณาไป มันยังไม่เหนื่อยพิจารณาต่อไป เมื่อการใช้ปัญญาพิจารณามันเหนื่อยเมื่อไหร่นั่นแหละจึงมานึกคำบริกรรมทำสมาธิ ให้นิ่งนิ่งเอาไว้ให้จิตอยู่ในความว่างเอาไว้หรือให้จิตได้ อยู่ในความเป็นกลางๆเอาไว้ นี่ต้องฉลาดด้วยการทำมันจึงได้ผล นี่การให้อุบายสั้นๆนะแค่นี้ก่อน ถ้าว่าคนใดที่มีความสงสัย ในอุบายการปฏิบัติก็จึง ว่ากันรอบสอง ให้อุบายธรรมะมาคิดว่าพอสมควรแก่การเวลา เอาละเนี่ยพอหอมปากหอมคอ ฟังมากรู้มากโง่มาก